สวัสดีครับ อยู่กับผม Junior Hobby เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ผมก็จะมารีวิวหมวก Shin Kamen Rider สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับผมสำหรับหมวกจะเป็นไงไปรับชมคลิปพร้อมกันได้เลยนะครับ มาแล้วนะครับผมสำหรับหมวก Shin Kamen Rider สองพันยี่สิบสาม ที่ผมได้ทำเสร็จเรียบร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีคำถามสงสัยกันเกิดขึ้นนะครับว่าทำไมสีไม่เหมือนในตัวอย่างหรือภาพนิ่งเลย ผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าสีที่จะแบบว่าหาใกล้เคียงตัวอย่างแล้วก็ภาพนิ่งอ่ะเป็นสีที่หาค่อนข้างยากมากๆ นอกจากเอาไปไปไปแบบว่าไปสั่งทำสีนะครับผมซึ่งมันก็มีทุนค่อนข้างสูง ใครที่เคยดู part ที่หนึ่งนะครับจะรู้เลยว่าหมวกใบเนี่ยผมทำสีผิดไปหลายครั้งมากๆนะครับ คือในในคลิปอ่ะอาจจะมีแค่ผิดแค่สีสองสีนะ แต่เอาจริงๆอ่ะมันผิดไปประมาณ สี่ถึงห้า สีเลย ซึ่งมันก็เปลืองงบมากๆนะครับผม ผมก็เลยตัดสินใจฟรีสไตล์เลยนะครับผมทำสีตามที่ใจตัวเองต้องการเลยนะครับ ใครที่เคยดูคลิปเก่าๆของผมนะครับ ผมจะคอยบอกตลอดว่าผมเป็นคนที่ชอบสีแบบโทน metallic หรือโปร่งแสงที่เวลากระทบกับแสงนะครับ มันก็จะมีความเงาสะใจอย่างนี้ แล้วก็สีนี้นะครับ ผมก็เคยใช้กับหมวก Kamen Rider วี หนึ่ง หรือ Kamen Rider Ichigo นะครับผม ใครที่ยังไม่เคยดูคลิปนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งตัว i เอาไว้ด้านบนนะครับผมสามารถคลิกเอาไปดูได้เลย เรากลับมาดูในส่วนของหมวก Shin Kamen Rider สองพันยี่สิบสาม กันเลยนะครับผม หมวกใบนี้นะครับ ก็มีเค้าโครงเดียวมาจากหมวก Kamen Rider Ichigo หรือ Kamen Rider วี หนึ่ง นั่นเองนะครับผม แต่ก็เอามาทำรายละเอียดเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเห็นได้ชัดสุดๆเลยก็จะเป็นส่วนปาก จะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าส่วนปากมีรายละเอียด detail เยอะมากๆ มันก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นหรอก คือมันจะมีพวกส่วนน็อตด้วยแต่ผมไม่ได้ทำนะครับ เดี๋ยวจะใช้เป็นพวกแบบหมึกที่เอาไว้ทาพวกกันพลาอาจจะมาทำเป็นพวกส่วนน็อตมาวาดเป็นส่วนน็อตนะครับ อันนี้ก็เอาไว้คร่าวๆก่อนละกัน อ่ารายละเอียดก็จะดูดุดันขึ้นมานะครับ อารมณ์ประมาณคล้ายๆแบบเอ่อ The First นะครับ ใครที่เคยดู The First นะครับ ก็จะรู้เลยว่าสีมันไม่ว่าจะเป็นทั้งสีรายละเอียด detail นะครับ จะมีความใกล้เคียงกันมากที่สุดเลย อ่ะ ต่อมามาดูในส่วนของข้างๆนะครับผม ข้างๆก็จะมีรายละเอียดนะครับผมช่วงนี้ ถ้าเป็นหมวกเวอร์ชันปกตินะครับ ที่เป็น Ichigo หรือ วี หนึ่ง นะครับ จะไม่มีตรงนี้ อ่ะ มันก็จะลากยาวขึ้นมาด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะมีรายละเอียดอีก อืม ต่อมานะครับ เป็นส่วนของด้านหลัง ด้านหลังถ้าเป็นเวอร์ชั่นปกติจะไม่มีสามเหลี่ยมตรงนี้ออกมานะครับผม แต่นี้ของ Shin Kamen Rider ก็จะมี ถามว่าผมไปเอารายละเอียดนะครับ detail มาจากไหน เอามาจากหมวก ทรี ดี Print นะครับ ที่ผมเคยปริ้นออกมา ก็คือแกะแบบถอดแบบออกมาเลยนะครับผม ถอดแบบออกมาทั้งหมด อ่ะ ในส่วนของดวงตาอันนี้นะครับ จะเป็นดวงตาที่เป็นเรซิน เป็นหล่อเรซินหรือปริ้นปริ้น ทรี ดี นะครับ เป็นเรซินใส เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพนิ่งให้ดูด้วย มันก็จะมีเค้าโครงนะครับ ที่ดูแบบทรงกลมวงรีขึ้นมา ดูมีมิติมากขึ้นนะครับ ถ้าเป็นหมวกแบบว่ารุ่นเก่าๆที่ผมทำก็จะใช้เป็นแบบแผ่นอะคริลิกใส แล้วแบบว่ามันไม่ค่อยปูดไม่ค่อยนูน เพราะว่าผมไม่แทบไม่ค่อยมีเครื่องมือเลย แต่ในอนาคตอาจจะมีทำนะครับผม มันก็จะรูปทรงประมาณนี้ ซึ่งไอเนี้ยจริงๆอ่ะมันก็แพงนะ คู่หนึ่งอ่ะประมาณพันหนึ่งได้มั้งคู่แบบว่าตกข้างละห้าร้อยอ่ะ ผมก็แบบว่าอ่ะยอมกัดฟันทำดู เพราะว่าไหนๆก็ทำแล้ว หมวกใบนี้นะครับ ใช้ทุนแบบว่าทุนในการสร้างอ่ะเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องสีเรื่องอะไรเนี่ย ในส่วนของดวงตาเนี่ยรวมๆแล้วประมาณเกือบๆ สองพัน ได้นะครับผม อืม แต่ผลงานที่ออกมาก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ ก็จะเอาไว้ตั้งโชว์เท่ๆในบ้านเลย ชุดอาจจะไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่าในส่วนทั้งถุงมือรองเท้าที่จะเป็นสีแบบสีเดียวกับหมวกเนี่ย มันจะไม่มีสีนี้แน่นอนนะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นอกจากว่าเราจะไปซื้อผ้าหนังนะครับ ที่ใกล้เคียงแล้วก็มาตัดเย็บเอง หรือไปให้ช่างตัดเย็บให้นะครับ เอาตรงๆผมก็คงไม่ทำหรอกครับ มันอาจจะแบบงบงบทุนในการสร้างเยอะเกินไปอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับผม ต่อมาจะเป็นในส่วนของด้านในนะครับ นี่ด้านในหมวก ด้านในหมวกก็จะมีบุฟองน้ำเอาไว้นะครับผม ทำไมต้องบุไว้ เพราะว่าหมวกใบเนี้ยมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ มันจะแบบว่าใหญ่ทางด้านหน้าไอ้แบบด้านข้างผู้ผิดนะครับ ผมขออภัย ด้านข้างแล้วก็ด้านบน ทำให้เวลาผมใส่เข้าไปแล้วนะครับ ปกติอ่ะผมก็เป็นคนคอสั้นอยู่แล้ว พอใส่เข้าไปปุ๊บ คางอ่ะตรงเนี้ยมันจะอยู่ช่วงนี้ผมเลย ซึ่งมันก็ทำให้คอผมสั้นลงไปอีกนะครับ ผมก็เลยมีการเสริมฟองน้ำดันฟองน้ำเข้าไปนะครับผม อ่ะ ต่อมาด้านในขาวๆนะครับ คืออะไร มันคือดวงตาเพชรนะครับผมนี่ ถ้ามองสังเกตด้านในดวงตานะครับ ก็จะเห็นว่าด้านในดวงตามีมิติมากขึ้นนะครับผม คนส่วนใหญ่จะเรียกไอ้วัตถุเนี้ยเป็น เอ่อ ผมเรียกว่าดวงตาเพชร หรือเป็นแบบ เป็นผ้าหนังเพชรนะครับผม ซึ่งจะมีลักษณะดีเทลคล้ายๆแบบเหมือนพีระมิดเล็กๆ เนี่ย หลายๆสิบอันเลย สำหรับผ้าอันนี้นะครับผม ผมก็ไปซื้อที่วงเวียนใหญ่มานะครับผม ใครที่ยังไม่เคยดูคลิปไปซื้อของที่วงเวียนใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ตัวไอไว้ด้านบนเช่นกัน อ่ะ มันก็ทำให้งานดูมีมิติมากขึ้นเลยนะครับผม ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของการมองนะครับผม การมองอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนที่เป็นสีดำใต้ดวงตาใหญ่นะครับผม สองข้างเลย เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านในด้วยนะครับผม ด้านในอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะมีถ่ายคลิปแยกเอาไว้แล้วก็แปะไว้ตรงนี้เลยนะครับผม ก็จะให้ให้เห็นถึงว่ามุมมองภายในอ่ะ เวลาเรามองออกไปข้างนอกนะครับผม มันจะมองเห็นประมาณไหนอ่ะ แล้วก็ในส่วนต่อมาจะเป็นวิธีการสวมใส่นะครับ หมวกใบนี้เป็นหมวกใบที่สวมใส่ค่อนข้างง่าย แล้วก็ง่ายมากที่สุดนะครับ ตั้งแต่ที่ผมทำมา เนื่องจากว่าหมวกใบนี้นะครับ มีขนาดเนี่ยช่วงการใส่ที่ใหญ่นะครับผม แล้วก็ไม่มีใต้คาง ปกติแล้วนะครับผมไรเดอร์ที่ผมทำจะมีคางเพื่อแบบว่าเว้ารับไอเนี่ยช่วงโฟมยางเนี่ยเว้ารับกับคางนะครับ เวลาผมพูดนะครับผมคางผมจะไม่ได้โผล่ออกมานะครับผม แต่เนี่ยมันไม่มีส่วนเว้าโค้งตรงคาง อาจจะมีเห็นบ้างนะครับผม แต่ไงถ้าจะใส่จริงๆแล้วควรแบบว่าใส่หน้ากากสีดำนะครับ หรือโม่งเพื่อปิดไว้แบบว่าไม่เห็นคางชัดเจนนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่เลยนะครับผม ก่อนวิธีจะใส่มันต้องมีไอเทมเสริมนะครับผม นั่นก็คือ ผ้าพันคอนะครับผม อันนี้ก็ลงทุนซื้อมาเลยนะครับ นี่ มาสวมใส่เลย เท่ๆเลยนะครับผม อุ๊ย รัดแน่นไปอ่ะ เอาแค่พอเหมาะพอเจาะ นี่ ต่อมาใส่หมวกเลยนะครับผม สวมเข้าไปได้ง่ายๆ แค่ดันหูด้วยนะครับผม กันมันติดช่วงนี้ สวมเข้าไปเลย ก็ถือว่าหมวกใบนี้เป็นอีกหมวกหนึ่งที่ภูมิใจมากๆนะครับ ที่ทำออกมา แล้วก็ทำเป็นเวอร์ชั่นตัวเองนะครับผม เอาเป็นว่านะครับสำหรับคลิปรีวิวหมวกชินคาเมนไรเดอร์ สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้สำหรับคลิปต่อๆไปนะครับ จะเป็นโปรเจกต์อะไรก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับผม ทั้ง Facebook และ TikTok เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ติดตามเอาไว้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับผม ก็สามารถเข้าไปกดไลค์หรือกดเพิ่มเพื่อนมาได้เลยนะครับ ผมอาจจะไม่ได้รับ add นะครับ เพราะว่าบางทีไม่เห็นมีคน add มาเยอะเกินนะครับผมอ่ะ สำหรับวันนี้ผม Junior Hobby ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่รับชมคลิปจนจบ เอาไว้รับชมคลิปต่อไปกันได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ สำหรับวันนี้ผม Junior Hobby ขอขอบพระคุณครับ และก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ